Vivo เปิดตัวมือถือเรือธงซีรีส์ X90 รุ่นท็อปสุด X90 Pro บวกใช้ Snapdragon 8 Gen 2 vivo เปิดตัวมือถือเรือธงรุ่นใหม่ซีรีส์ X90 ในประเทศจีนแบ่งเป็น 3 รุ่นย่อยคือ X90 X90 Pro X90 Pro บวกมือถือรุ่นสูงสุด vivo X90 Pro บวกใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 2 รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Qualcomm วงเล็บเปิดและถือเป็นเรือธงตัวแรกที่ใช้ 8 Gen 2 ด้วยวงเล็บปิด สเปคอย่างอื่นคือหน้าจอ 6.78 เครื่องหมายคำพูด AMOLED 120 Hz กล้องหลัง 4 ตัว เซ็นเซอร์หลัก IMX 989 ขนาด 1 นิ้ว 50 MP Ultra Wide 48 MP Telephoto 50 MP Periscope Telephoto 64 MP แบตเตอรี่ 4,700 แมตช์ชาร์จเร็ว 80 W รุ่นความจุมาตรฐาน 12/256 GB ราคา 6,499 หยวนวงเล็บเปิดประมาณ 33,000 บาทวงเล็บปิด ส่วนอีก 2 รุ่นที่รองลงมาคือ X90 Pro และ X90 ใช้ชิป MediaTek Dimensity 9200 เรือธงของค่าย MediaTek แต่ลดสเปคกล้องหลังลงเหลือ 3 ตัว โดยรุ่น X90 Pro ตัดกล้อง Periscope จากตัว Pro บวกออก และรุ่น X90 ธรรมดา ลดสเปคเซ็นเซอร์ของกล้องหลังลงมา ทั้งสองรุ่นรองรับชาร์จเร็วที่สูงกว่าคือ 120 W X90 Pro ราคาเริ่มต้นที่ 4,999 หยวนและ X90 ราคาเริ่มต้นที่ 3,699 หยวนที่มา Android Central